สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ
สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
รู้สึกเขินมากค่ะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนานทำตัวไม่ถูก
อ๋อนึกนึกว่ารู้สึกเขินมากที่แบบเริ่มบวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนานมาก ก็เลยแบบว่าเฮ้ย วันนี้มีโอกาสได้ไป drive golf ด้วยกัน แล้วก็ตั้งใจมาถ่ายคลิปด้วยนะคะเรานัดกันตั้งแต่ห้าโมง
อืม
ตอนนี้ก็ประมาณ
ห้าทุ่ม
<laughs> ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาทำคลิป Pick a card กันนะคะ ตอบแทนลูกดวงที่เราเอ่อ
อยู่ด้วยกันมานาน
อยู่มาด้วยกันมานานใช่ วันนี้หัวข้ออะไรคะเจมี่
วันนี้หัวข้อก็คือว่า เขาจะขอเราเป็นแฟนไหม
อืม หลาย ๆท่านเนาะคุยกันมานาน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง ดูเหมือนเขาก็มีใจให้เราอยู่หรอก แล้วจริง ๆ แล้วเขามีความตั้งใจที่จะมาขอเราเป็นแฟนหรือเปล่า
ใช่นะ แล้วกรณีนะคะ เราก็มีไพ่ทั้งหมด
สี่กองด้วยกัน
สี่กองด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลือกกันเลย
เลือกกันเลย
เลือกหรือยังคะ
เลือกแล้วค่ะ
เจ๊ก็เลือกแล้ว อ่ะ เลือกกองไหนอะ
เลือกกองที่สอง
เฮ้ย
เหมือนกันเนาะ จริงปะเนี่ย
จริง
เราต้องเหมือนกันแน่ๆ <laughs> ทุกครั้งที่จับมือกันเนี่ย
ตื่นเต้นแหละ
อ่ะ
เราไปกองสองกันเลยได้ไหม
เราไปกองหนึ่งกันก่อนเลยค่ะ
โอเค
อ่ะเจ๊อ่านกองหนึ่ง
กองหนึ่ง ทึนทึนทึนเธอ
อุ๊ย
โอ้ ได้เป็นไหม ได้ขอไหม
บอกว่าเขาต้องใช้เวลาคิดนะ
อื ม
เหมือนตอนนี้อยู่ในภาวะของคนที่ยังเลือกอยู่ ยังไม่พร้อมอ่ะ เหมือนเขามีเรื่องให้คิดให้กังวลหลายอย่างอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าอยากไปไหม มันก็มี passion มันก็มีความรู้สึกดีๆอยู่นะ
ใช่ดึงดูด
มันก็มีการพยายามที่จะทำอยู่ แต่เหมือนณตอนเนี้ย คุณอาจจะไม่ใช่ choice เดียวของเขา อืม คุณอาจจะเป็นโอเค หนึ่ง choice ที่เขามีแหละ แล้วเขาก็กำลังเลือกอยู่ที่ว่าเฮ้ย มันจะโอเคไหม มันจะดีไหม และการไปต่อในอนาคตข้างหน้า มันจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงใช่
อืม เขาค่อนข้างใช้ความคิดนะคะ แล้ว Wheel of Fortune เหมือนตอนเนี้ยเขาพอพึงพอใจกับ state ตรงเนี้ยที่เขาที่เขาเป็นอยู่ในทุกวันเนี้ย
อืม
อืม
ใช่ แต่สุดคุณก็เป็นคนที่เขาลืมไม่ได้ตัดไม่ขาดนะ
อืม อืมอืม
ยังไงก็ยังดึงดูดกันอยู่ ยังเป็น passion ยังแบบมีแรงดึงดูดที่เขาไม่สามารถที่จะแบบปล่อยคุณไปได้เลย
อืม อืม
เพียงแต่ว่าถ้า step การจริงจังอะต้องคิดเยอะมากมากเลย
อืม
นะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงก็ได้นะแต่ตอนนี้อาจจะอยู่ใน
อืม
stage ของความเจ้าชู้หรือเปล่า
ใช
ยังเลือ่กอยู่ ยังคงเลือกไม่ได้
อืม
ยังคงแบบว่า เอ๊ะยังบางทีอาจจะยังไม่รู้แน่นอนว่าตัวเองต้องการอะไร
อืม ใช่หลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับแบบเนี้ยหลายๆรอบแล้วก็เป็นไปได้แต่เขาเองก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนเราได้
เขาเป็นพ่อหนุ่มนักรักอะ
อืมอืม
คนเป็นแบบนักรักอะเนี่ยดูสิยิ้มด้วยเออเขาเป็นนักรักนะคะแล้วเขาเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาจะลงหลักปักฐานลงเอยกับใครเขาต้องมั่นคงจริงจังว่าแบบ
อืมเมจิเชียนอืม อืม
มันต้องไปกันรอดมันต้องอยู่กันระยะยาวถ้าเกิดเขาจะถอดเขี้ยวถอดเล็บอะมันต้องเป็นอะไรที่
อืม อืม
คือเขารู้แล้วเขามั่นใจว่าเขาจะไม่เฟลอะ
อืม
อืม
เนาะในตอนนี้ก็ต้องขอตอบเลยว่าอาจจะยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันกระเถิบขึ้นไปใน step ที่มันจริงจังมากกว่านี้
ใช
นะคะแต่ก็แต่ก็ไปต่อได้ก็ยังรอได้เพราะเขาเองก็
่ ไปต่อได้ก็อยู่ที่คุณน่ะ
อืมเราเขาก็เองเขาเองก็ยังคงพิจารณาเราอยู่เหมือนกัน
ใช่เพียงแต่ว่าคุณจะรอไหวไหม
ต่อไป เออนั่นน่ะสิคะก็อยู่ที่คุณนะ
อ่ะ
ต่อไปกองที่สองค่ะ
ตื่นเต้นจังเลย
<laughs> อ่ะแม่ดูห้าใบ เฮ้ย
ลุ้นเหมือนป๊อกเด้ง
<laughs>
<laughs> อุ๊ย
เฮ้ย
โหไม่ไม่ไม่
ไม่แต่มันเป็นดวง general อ่ะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยคล้ายคล้ายคล้ายๆกองแรกเลย คล้ายๆอยู่ คนคนนี้อาจจะเคยเจ็บหนักมานะ
อืม
อืม
หรือไม่เขากำลังทำให้เราเจ็บ <laughs> มีสองอย่าง เออ เขาไม่พร้อม คนนี้ก็ไม่พร้อม เขายังไม่รู้ความต้องการในชีวิตเขาเลยหลายคนมีหลายช้อยด้วย อืมยังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องการอะไรแล้วเคยเจ็บมาหรือเขาเคยเจ็บมาแล้วพอมีเราปุ๊บเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ อืม แม่ได้พลังงานอะไรมาบ้างไหม
แม่ได้พลังงานว่าความที่เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่า คือคุณไม่รู้ว่าคุณจะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรืออายุเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เรื่องความรักน่ะเป็นเด็ก
อืม
เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่แบบ
เขาใช่ไหมเขาเด็กถือดาบใช่ไหมอืม
ใช่เขาเป็นเขาใช่เด็กถือดาบเป็นความเป็นการตัดสินใจเหมือนแบบเด็กๆอะ
อืม
ยังเหมือนแบบ ยังไม่สามารถที่จะแบบลงเอยอะไรกับใครได้ชัดเจนอะ
อืม
อืม
เดอะมูนเป็นไพ่ของความไม่ชัดเจนจริงๆบางวันเขาก็ดีบางวันเขาก็อ่ะ ดึงตัวเองกลับมาอีกแล้ว มันเหมือนเขาไปตามอะไรที่มันใหม่ๆเสมออะค่ะไปตาม passion ไปตามความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าคุณไปกับคนนี้มีสิทธิ์ที่จะ เออก็คือต้องไปชิวๆตามเขาอะนะแต่ถ้าไปลงหลักปักฐานไปจริงจังอะไรมากอย่างเงี้ย
นี่คือ temperance
อืม
คือคือ คือเขาแม่มองว่าเขาไปตามกระแส
อืม
ของแรงดึงดูด
อืม อืม
ไปตามกระแสของแรงดึงดูดอะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือมีก็ไปคนนี้นั่นนู่นนี่นั่นก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้แบบ
อืมอืม
จริงจังอะไรกับใครชัดเจนอะ
อืมอืม
ก็ก็ก็คีปไปเรื่อยๆอะ
อืม
เออ อยู่ได้ก็อยู่อะ
อยู่ไม่ได้ก็ไปอืม
เออ คือยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็เหมือนกับ
อืมตอนนี้โอเคแล้วชีวิตแล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาให้พูดให้คุยอะไรเยอะแยะอืม
อืมใช่คือ ก็ก็ชิลดีอะ
ชิลดูแล้วพลังงานชิล
แต่ว่า แต่ว่าลึกๆคือกลัวเจ็บนะ
ๆอืมอืม
ลึกลักลึกลักลึกๆลึกๆคือชีวิตเคยเจ็บมาหนักมากแล้วเหมือนเริ่มไม่ศรัทธาความรักอีกแล้ว
ลึกๆอืม
ก็เลยเหมือนช่วงนี้ หรือตั้งแต่นั้นมาก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่จริงจังแล้วเรื่องความรัก
อืม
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 ก็เป็นไปได้
อืม
กำลังเอาคืนใครอยู่หรือเปล่า
อืม
เออ
ก็เป็นไปได้
นะ
อืม
กำลังเอาคืนใครอยู่หรือเปล่ากำลังรู้สึกว่า
อืม
คือในเมื่อฉันเคยทุ่มเทแล้วอะไรแล้ว
อืม
แล้วมันเจ็บหนักมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ฉันไม่ทุ่มให้ใครแล้ว
อืม
ก็ให้คนเหล่านั้นเขาเข้ามา
อืม
คนนี้มาคนนี้มาเหมือนฉันแบบโคตรสำคัญแล้วฉันก็ดีมากเหมือนแบบ
อืม
ฉันเคยให้แล้วเหมือนฉันถูกปฏิเสธเพลงแต่ทุกอย่างมันกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกคนมาให้เขามันทำให้เขารู้สึกเขา
อืม อืม
เขาตอบโจทย์ไงว่าอ๋อ
อืม
ฉันไม่ต้องไปให้ใครแล้วทุกคนก็เข้ามาหาให้ฉัน
อืม อืมอืมอืม เหมือนเป็นผู้ต้องต้องการรับอย่างเดียว
ใช่เพราะ
เอาเป็นว่ากองนี้ก็ยังไม่ได้มีเกณฑ์ commitment แล้วดูยังดูเหมือนแบบเป็นภาพฝันอะไรของเขาอยู่เลยเขายังไม่รู้จักตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะกองนี้อืม
อย่าง ยังยังเขาต้อง
เขาต้องผ่านอะไรเยอะ
ต้องแก้ปมก่อนอะ ปมอยู่ตรงไหนบอกด้วยนะ
เออ
ไปช่วยแก้
เออ โอเคโอเคอะต่อไปกองที่สามค่ะเขาจะมาขอเราเป็นแฟนไหม
อืม น่ะ justice มาเลยอะ
อืม
สิบถ้วย
เออมีเกณฑ์นะ
มีฟาร์มเป็นไปได้
อืม
แต่จะต้องผ่านความเจ็บปวดมาก่อน
ใช่ผ่านความยากลำบากความสัมพันธ์นี้ไม่ง่ายเลย
อืม
เขารักคุณควีนถือถ้วยแล้วคุณเองก็เป็นคนที่โอเคเหมือนแบบ ใส่ใจดูแลเขาได้อะอือหือ
อืมใช่
แต่ความสัมพันธ์นี้มันต้องบอกโอ้โหก้าวไม้เท้ามันเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็คงจะเหมือนไปไปมามาหลายรอบแล้วคุณเองอาจจะอยู่ในจุดที่พอแล้วก็ได้กับคนคนเนี้ย อืมกว่าจะได้ความชัดเจน The World สิบถ้วย Justice คิดว่า คุณและเขาน่าจะผ่านเรื่องราวสมรภูมิรบหลายๆความเจ็บปวดมาแล้วก่อนที่มันจะลงตัวได้
จริง
และในโอกาสเนี่ยโบมองว่าเขาเองก็เลือกแล้วแหละที่จะที่จะเป็นคุณอ่ะอืม
อืม บางคนก็มีการตั้งบล็อกการเลิกลาการแบบโอ้โหอะไรทุกอย่าง
อืม
หรือบางคนอาจจะมีการหย่าขาดกันมาด้วยซ้ำ
อืมหืม
แต่ผลสุดท้ายเคยแบบแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วผลสุดท้ายก็กลับมา
อืมอืม
เป็นไปได้
อืมหืม
นะคะ เออ ถ้าให้เราเลือกอันนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
ใช่ สรุปว่ากองนี้ก็คือ
มี
อืมอืม
ได้แต่มันไม่ง่ายก็คือคุณต้องผ่านความเจ็บปวดอืม
เขาจะขอเราเป็นแฟนอืม
ต้องผ่านความเจ็บปวดจริงจังในการขอมาคอมมิตเมนต์อีกครั้งหนึ่ง
อืม อือหือ
กองที่สี่ ว้าวว้าว
อาจจะไม่ได้ในรอบเดียว กองที่สามเนี่ย
มีความเป็นไปได้มากค่ะ Tower คืออะไร
อืม
ก็ได้นะเนี้ย
ใช่ใช่
มีเป็นคิงกับควีนถือถ้วยอ่ะเออ
กระทันหันเลยแหละอยู่คุณอาจจะไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอ่ะ
ทำไมเราไม่เลือกกองนี้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะ เขาจะแบบเวลาเขาจะตัดสินใจเขาก็จะตัดสินใจแบบโป๊ะเชะโชะเดะเลยอ่ะ อืม
หลังจากที่คุณรู้สึกว่าลังเลลังเลเขาเหมือนแบบจริงหรือเปล่าจะชอบเราไหมหรืออะไรยังไงอยู่ๆปุ๊บปั๊บ
จากที่ลังเลลังเลมานานอืม อืมอยู่ๆมาฟับเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ปุ๊บปั๊บรับโชคไปเลยอ่ะ
ใช่ใช
เออ่เขาตัดสินใจแบบเนี่ยนะหนึ่งดาบ
อืม อืม ที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วอ่ะเออ
เมื่อเขา realize ได้ว่าคุณและเขาเข้ากันได้ดีมากเป็นคิงกับควีนถือ
อืม ถือถ้วย
ถ้วย แล้วก็เป็นความสุขบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเป็นเจอกันในสังคมเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็
อืม อืม อืม
เหมือนดูเขาอาจจะนิ่งๆหรืออะไรเงี้ยแต่ผลสุดท้ายเนี่ย
ได้เป็นแฟนกันขอ
ขออ่ะ เออ
แล้วคุณอาจจะไม่ได้ทันเตรียมตัวอะไรด้วยนะแต่ในตอนนั้นโบรู้สึกถึง Tower ทุกอย่างมันดูรวดเร็วไปหมดอ่ะอืม
ใช่แล้วคุณก็บอกอึ้งอ่ะโอ้ตายแล้วอะไรเงี้ยแม่เลือกกองสี่ได้ไหม
อืม จอ
ไม่ทันไม่ทันหรอ
ได้เหรอ ได้ได้เลยอ่ะเป็นกองสี่
เออแม่เลือกกองสี่ไม่รู้อ่ะเลือกให้กองสองแต่รับ energy กองสี่เออ
ใช่ค่ะเราก็เลือกรับได้อะนะคะ
ใช่ไหมเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะถูกต้องเออเอาเป็นว่ามีสมหวังอยู่สองกองในตอนนี้แต่ไม่ใช่ว่ากองหนึ่งกับกองสองไม่สมหวังนะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้พลังงานในตอนนี้ที่คุณเข้ามาฟังเท่านั้นเองนะคะ
ก็ อ่ะ ก็ต้องอดละทนกันต่อไป
อืมอดทนกันต่อไปนะคะ
ถ้าไม่ไหวก็ไปค่ะ
อือหือ
ไปรอค่ะ
โอเคนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับเขาจะขอเราเป็นแฟนไหมนะคะแล้วเราก็ไปพบกับพี่อากาศ หัวข้ออื่นเลยค่ะหัวข้อหน้าหัวข้ออะไร <laughs> ไม่
สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย